สวัสดีครับ วิธีการตรวจยอดเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้จะมาบอกวิธีครับ ต้องขอแจ้งและทำความเข้าใจก่อนว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเดือนกันยาปี 2564 ระบุว่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุจำนวน 4.7 ล้านคนครับ โดยไม่ใช่เงินเยียวยานะ แต่เป็นสิทธิ์เงินเก่าที่ค้างจ่าย ที่ทุกท่านได้อยู่แล้วเดือนละ 50 กับ 100 บาท แต่ขาดการจ่ายไป เลยรวมยอดทีเดียวในวันที่ 3 กันยายนที่ผ่านมานี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สามารถกดผ่านตู้ ATM โดยคนที่มีรายได้ 0 ถึง 30,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินจำนวน 1,000 บาท ส่วนคนที่รายได้ 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปี จะได้รับเงินจำนวน 500 บาท ทั้งนี้เงินเพิ่มในบัตรคนจน 500 ถึง 1,000 บาท ได้เฉพาะผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เขาจะไม่ได้ให้ทุกคนที่มีบัตรแต่อย่างใดครับสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ต้องการเช็คยอดเงินคงเหลือ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ได้รับเงินโอนครั้งนี้หรือไม่ ก็สามารถตรวจสอบได้ตามขั้นตอนดังนี้นะครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สามารถโทรสอบถามยอดเงินคงเหลือในบัตรนะครับ ได้ที่ 02-109-2345 วิธีที่ 1 กดหมายเลข 3 และตามด้วยหมายเลข 1 เพื่อตรวจสอบยอดวงเงินครับ และวิธีที่ 2 นะครับ กดเลขบัตรประชาชนหรือเลขสวัสดิการแห่งรัฐ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม กดรหัสบัตรคนจน 6 หลัก แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอีกทีนึงครับ แล้วก็ถือสายรอฟังยอดเงินคงเหลือได้เลยครับและนี่ก็เป็นวิธีการเช็คยอดเงินคงเหลือของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้แล้วครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ